สวัสดีครับ ไม่เคยรู้สึกตื่นเต้นในการจะ react เพลงขนาดนี้มาก่อนเลย เพราะว่านี่คือ RUMOR คงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงถึงสมญาและความสุดยอดของมัน ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว โอ้ยไปกันเลยครับ ไป เฮ้ย Special Agent เป็นหน่วยพิเศษอะไรสักอย่าง ตอนแรกเห็นใน trailer มีความแบบจิตๆนิดหน่อยนะ โอ้ยตื่นเต้นจริงๆนะ อืม อ่ะอ่า แค่ฉากเปิดก็ตึงแล้วเหมือนที่โมนี่ว่าจริงๆ มีสัญญาอะไรหลายอย่าง March ยี่สิบเก้า คุณเป็นคนถ่ายหลังกล้องด้วย แต่คุณก็เป็นคนที่อยู่หน้ากล้องพร้อมๆกัน เดี๋ยวว่ากันว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมแค่โดดจัง แต่โน้ตเพราะดี อืม ว้าว เฮ้ย transition แบบ โห คุณเป็นคนสัมภาษณ์แล้วคุณเป็นคนตอบด้วย ไอเดีย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่ากัน พูดจา โอ้ ผมดูไม่ทันพี่ โห อะไรใหม่ๆจริงเดี๋ยวนะ แล้วเราดูเนื้อเรื่องอย่างเดียวไม่ได้ด้วยเราต้องฟังเพลงด้วยเดี๋ยวนะ อุ้ยชอบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม เชื่อจังหวะที่เปลี่ยนอารมณ์จากฉากนิ่งๆยืนถือป้ายไปเป็นเต้นแม่ง โอ้ยมิชา แฮป ว้าว อู้ โอ้ ชอบมูดของ เอ็ม วี นี้ว่ะ เฮ้ยไม่เคยดู เอ็ม วี แล้วนั่งพิงมาก่อนเลย <laughs> เยี่ยม เป็นโนมาจากไหนวะเมื่อกี้ อืม ได้ยินชัดมึงแต่เราชอบนะ เฮ้ย มีแดนเซอร์เป็น ชุดดำมาจากในที่แลบหรือเปล่าครับอู้ เมื่อกี้ไม่ทันมองเลยว่าใครบ้าง เฮ้ย คือครูกับโมเน่อย่างเดียวป่าวะ หลุดโฟกัสไป อืม โอ้ย เมื่อกี้มี ว้าว อะไรอีกเนี่ย ทำไมเลือกถ่ายมุมนี้วะ ดู ดูตัวใหญ่ทุกคนเลยขออนุญาตนะ แต่ว่าไม่ไม่ตัวเมื่อกี้แปลกๆ แต่ว่าชอบไอเดีย อันนี้สวย <laughs> โอ้ ตอนแรกคิดตั้งแต่ใน teaser แล้วว่ากระโปรงมันดู ทำให้เต้นเพลงนี้ยากหรือเปล่า แต่ เอ็ม วี ก็หาคำตอบคุณแล้วนะ <laughs> ไม่พูดถึงเนื้อเพลงเพราะว่าทุกคนน่าจะพอรู้เนื้อเพลงอยู่แล้วเนาะเพราะมันเคยร้องมาสองสามทีแล้วเพลงนี้ อืม โอ้โห โอ้ มีกิมมิคนี่ถึง Kiss Me นะแต่ครั้งนี้มันเพิ่มอะไรมาอีกหนึ่งขั้น เฮ้ย <laughs> ยิงผมตายเลยและเป็นโอ้โหอีกครั้งที่ เอ็ม วี หยุดกลางคันของ พี เอ็น เค ดู story กันครับ คุณเฟิร์นขึ้นมาเลยยังไง ว้าว เฮ้ยโอ้โห มันเหมือนของ เอ เค บี เลยนะแล้วแล้ว ว้าว เชีย เชีย โอ้ คอรัสนี่ มีเปลี่ยนเปลี่ยนบ้างนะ กีตาร์ตัวนี้เหมือนเดิม นี่ โอ้ ทำไมเรา not อืม เมื่อกี้ฟัง nothing ไม่เป็น nothing เท่าไหร่อ่ะคุณไม่รู้คุณฟังออกหรือเปล่า ว้าว โห จบยัง อ๋อ ว้าว ขอดูเครดิตนิดนึง <laughs> โอ้ มีไวซีให้นินขึ้นเป็นขึ้นเป็นเครดิตด้วย <laughs> เขามีตำแหน่งแล้ว โห อันนี้เป็น behind the scene ขำๆเนาะน่าสนุก เอ๊ะเมื่อกี้เดี๋ยวนะอะไรวะ อ๋อนี่ไงก็ว่าผ่านผ่านผ่านตาว่า Kiss Me แต่ว่าไม่ใช่เกี่ยวกับตัวเพลงแต่ว่าเป็นการแข่ง cover dance นี่เองเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออีกทีขออีกทีนะขออีกที อ๋อคือเป็น winners team ซึ่ง ว้าวซึ่งมีชื่อทุกคน ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมครับ ผมเป็นรางวัลที่ดีมากมาก มากมากมาก <laughs> เยี่ยมเลยครับสุดยอด อ๋อเป็นว่าเอาหอบสิครับโอ้โหเต้นเพลงนี้อันนี้โลโก้อะไรเอ่ย อ้าวแต่ว่า โอ้ <laughs> นั่นแหละครับนั่นคือ RUMOR เอางี้ก่อนนะเอางี้ก่อนถ้าใครถ้าใครตามช่องผมไปเรื่อยๆจะเห็นว่า เราไม่เคยมี mood ในการ react แบบนี้มาก่อนเลย <laughs> เป็นการ react ที่ <laughs> จะเฮ้ยแล้วก็จะจะอึ้งกับอะไรใหม่ๆ ทุกๆไม่กี่วิ อ่ะเรื่องเรื่องเนื้อเพลงไม่ต้องพูดถึงเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกไปในคลิปเมื่อกี้ว่าทุกคนแทบจะรู้เนื้อเพลงเพลงนี้มาอยู่แล้ว ดนตรีบ้างดีกว่า พูดตรงๆว่าจังหวะที่ฟังใน เอ็ม วี เมื่อกี้ไม่ได้ฟังดนตรีมากเพราะว่าเนื้อเรื่องกับภาพที่ออกมามันสุดกว่าแต่ว่าวิเคราะห์จากตัว teaser หนึ่งคือ กลอง กลองไม่รู้สิมันให้ความรู้สึกเหมือนเล่นดนตรีสดมากขึ้นมันหนักขึ้น แล้วมันก็ไม่ไม่ตึงมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะบางทีก็รู้สึกว่าเหมือนแบบอยู่ในจังหวะที่คุณพร้อมเต้นมากขึ้นแต่บางทีก็แบบรู้สึกว่ามันไม่ไม่ทุ้มหรือว่าไม่ไม่ไม่ส่งจังหวะขนาดนั้นไม่รู้สิ เหมือน Twin Tail เหมือน Twin Tail เลยล่าสุดที่ดนตรีก็เปลี่ยนจากต้นฉบับ อีกอย่างหนึ่งคือกีตาร์ อันนี้คือฟังจากตัวฟังได้จาก teaser เนาะไม่ได้ฟังได้ตรงเมื่อกี้เพราะเมื่อกี้โฟกัสกับเนื้อเรื่องและภาพมากกว่ากีตาร์มีการเพิ่มโน้ตตรง intro ไปนิดนึงนิดนึง แล้วก็มีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งที่ฟังชัดมากขึ้นอย่างเมื่อกี้เราทักในคลิปว่ามันเป็นเปียโนชัดขึ้นหรือเปล่า น่าจะใช่น่าจะใช่ สิ่งหนึ่งที่แอบกลัวซึ่งเมื่อกี้ ซึ่งเมื่อกี้ก็ รู้สึกนิดๆคือการที่เสียงคอรัสเครื่อง harmony ที่มัน กิ้งกิ้งกุ้งกุ้งเสียงเปียโนผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันได้ยินน้อยลงไม่รู้สิ นั่นคือเรื่องดนตรีเราพูดแค่นี้แล้วกันเพราะว่าก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่าคุณต้องเปลี่ยนดนตรีนิดนึง ถึงแม้จะเข้าใจไม่ได้ก็ตาม มาที่ เอ็ม วี กันบ้างดีกว่าพูดตรงๆว่า ดูทีเดียวมันยังไขอะไรไม่ได้ขนาดนั้นจริงๆแล้วมันมันน่าจะมีสัญญามีอะไรที่เยอะแยะ มากมายอยู่ในเพลงเพลงนี้ ตั้งแต่ความหมายของการที่คุณเป็นทั้งคนสอบและคนตอบ อย่างที่โมเน่เคยบอกไว้ครับว่าฉากขึ้นต้นก็จะจึ้งแล้วซึ่งจึ้งจริงๆอะไรใหม่ๆมากจริงๆอย่างอื่นผมพูดตรงๆนะ recap ไม่ถูกเลยเพราะมันมีมีความรู้สึกเยอะมากๆที่ที่ที่ตีปนกันไปปนมาอยู่ข้างในนะตอนนี้ แต่คิดว่าสิ่งที่ react ไปนะเมื่อกี้น่าจะจริงใจ แล้วก็มาจากความรู้สึกนึกคิดแรกๆจริงๆแล้ว นะครับอย่างที่เรารู้กันครับว่า RUMOR คือเพลงเอกมากๆซึ่งเรา เห็นการโปรยมาเห็นการเดินทางของเพลงนี้ในเวอร์ชันภาษาไทยมา นักต่อนักแล้วตั้งแต่ Circle Jam ตั้งแต่งานใดๆตั้งแต่คอนเสิร์ต Grad ของไปยา จนครั้งนี้ที่มัน Request Hour แล้วมันทำได้ภูมิใจแทนโมเน่ดีใจแทนที่ได้พาเพลงนี้มาถึง วันนี้จนได้ได้พาเพลงที่รักที่สุดเพลงที่ดีที่สุดอีกเพลงหนึ่ง มาสู่คนฟังชาวไทยเสียที เราได้เห็นการเคารพต้นฉบับตั้งแต่การใช้ท่อนสุดท้ายที่เป็นการเต้นกับหมู่มวล ซึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อกี้แล้วว่าเป็นทีมแชมป์ของ Cover Dance Kiss Me เยี่ยมมากเลยทีเดียว ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากไปกว่านี้ หมดเรื่องจะพูด เพราะว่าตอนนี้ตื่นเต้นกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้มากกว่า ตอนนี้ครับห้าโมงสี่สิบแปดโอเลขสวยด้วย อีกสิบกว่านาทีเท่านั้นเราจะเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญแล้ว ผมคงไม่ต้องพูดอะไรมากไปกว่านี้ เพราะว่าทุกคนก็น่าจะรอดูมันอยู่เหมือนกัน ในตอนนี้นะที่ผมถ่ายคลิปอยู่ อ่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเคารพทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ดีใจกับทุกอันดับ และเป็นกำลังใจให้กับทุกอันดับ นี่คือ บี เอ็น เค สี่สิบแปด and ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด General Election สองพันยี่สิบห้า แล้วไปติดตามกันครับ สำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like Share Subscribe แล้วกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันครับกับ จี อี ห้า คลิปสุดท้าย วันสุดท้าย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ